อุ๊บ Landing Super Hero เฮ้ยกิน ไรวะ มีเกมออกมาใหม่อ่ะจะให้ดู เอาไป
First blood.
โอ้ย ว่าเพื่อนเรามันบ้าเนาะ ใช่ เสียงมึงแหล่มาก Far Cry 4คุณจะได้รับบทเป็นไอเจสันที่มันดูห่วยแตกมาก แล้วก็ยังมีคู่อริที่ชื่อว่าโอซาร่า โอซาร่าไม่ได้แค่ยืนชูนิ้วโป้งอย่างเดียวเขาได้ยิงปืนได้อย่างแม่นยำมาก ดูสิ ยิงไปแล้ว1 2 3 และพระเอกของเราก็ยังใช้มีดเก่งอีกด้วย ปืนมากมายหลายยี่ห้อให้ซื้อ รีบซื้อซะ Far Cry 4ราคา 99999 หาซื้อใน Steam และรีบซื้อซะ เฮ้ยเกรนไรวะ เราว่าเราควรจะซื้อดีไหม มึงมีตังค์แล้วเหรอที่จะซื้อของแบบเนี้ย มึงไม่มีเหรอ คุณพระกูไม่มีตังค์ เฮ้ยมึงเป็นไร มึงคิดอะไรออกเหรอ เราต้องไปปล้น แต่เราไม่มีอาวุธนะ นี่ไงกูพามึงมาแล้ว มันเป็นคลังอาวุธที่ฉันเก็บไว้มานานมาก ก็ซะ โอ้โหย เราต้องเก็บปืนพวกนี้ไปให้หมด มือมึงไวมาก มือกูไม่ได้มือพ่อมึงนี่ โอเค เราเก็บหมดแล้ว มึงเอาแค่นี้จริงๆเหรอ มึงก็เอาปืนใส่กระเป๋าไปด้วยสิ ฮะ กูเอามาอยู่นี่ แล้วเราจะไปกันยังไงดี ถามพ่อมึงนู่น ไอ้เหี้ยกูถามดีๆมึงเล่นพ่อ เราว่าเราได้แล้วว่ะ ที่นี่สินะ เฮ้อ โอ้โห Landing Super Hero การ์ดให้เราผ่าน ใช่
ขอโทษด้วย เราไม่สามารถให้คุณผ่านได้
ขอร้องอย่าให้กูขึ้น มึงล่ะ ว่าไง
โอเค โอเค เข้าไปเลย เข้าไปเลย
โอเคเพื่อน เข้ามาเลย โอ้โห แม่งดูโคตรยิ่งใหญ่เลย นั่นไงล่ะเกม งั้นนายไปหยิบออกมาสิ
ไม่
ฮึจุบะนี่มันสัญญาณไฟอะไรเนี่ย สัญญาณไฟไหม้มั้งเพื่อน ไม่พอมุดีแม่งแห่กันมาแล้ว โอ้โห อาวุธครบ หยุดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ มาให้เราจับซะดีๆ นายถูกจับในข้อหาปล้นเกม และฆ่าพนักงานอย่างเจตนา ใช่ๆแม่งยิงกลางหัวเลย กูก็ไม่ได้ไปฆ่าพ่อมึงนี่ ไอ้สัตว์พ่อกูไม่เกี่ยวเว้ย ได้ นั้นเรามาไฟกันไหม เราพร้อมแล้ว กรีน เอากระเป๋าปืนมา กูไม่ได้เอามานี่ ว่าไงนะ คือกูลืมไว้บนรถโดเรมอนน่ะ แล้วมึงก็ไม่บอกกู ไม่เป็นไร ยังไงนายกับฉันก็ยังมีอาวุธเหมือนกัน เราต้องสู้ได้แน่ๆ ตำรวจกระคลิปถุยเอ้ย จริงอยู่ ฉันยังมีดาบ ต้องใช้วิธีโบราณ ใช้ดาบสองอัน โอเค เตรียมเปิดเพลงแอคชั่นได้น้อง เพื่อ ตายเถอะมึง
Headshot.
มีใครอยากจะเสนองานอีกไหม <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก พวกนายนี่มันสวะจริงๆ เดี๋ยวฉันจะให้กรีนจัดการเลย กว่าจะมีบทพูดกูต้องให้มึงเท่ก่อน โอเค ดูเหมือนว่าสถานการณ์อาจจะเป็นไปได้ด้วยดี ใช่ มึงคิดแบบนี้จริงๆเหรอ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้เกมมาแล้ว มึงไปเอามาตอนไหน อ้าว แล้วหน้ากากเดดพูลมึงอะ อยู่ข้างหลังกูเนี่ย มึงไม่เห็นเหรอ กูขอโทษ กูมองไม่เห็น ถึงได้เกมมาแล้ว แล้วเราจะกลับไงล่ะ เอารถกูไหม จบจ้า
Believe the time is always forever, and I always be here, believe it till the end.